สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่กันเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF และก็เหล็กแหนบร่องและก็ยังจะมีเป็นทรงหัวตัดนะที่ทำมาจากเหล็กแหนบนั่นเองค่ะ วันนี้มาพร้อมกับด้ามไม้นะคะที่ไซส์ใหญ่ขึ้นยาวขึ้นนะพร้อมใช้งานหนักใช้งานจริงใช้งานอเนกประสงค์ได้สะดวกสบายกันอย่างแน่นอนค่ะ และเดี๋ยวเรามาให้ชมกันก่อนเลยนะคะสำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเราค่ะ ที่เป็นทรงมีดแคมป์แบบนี้ที่มาพร้อมกับด้ามไม้และปลอกคอเหล็กนั่นเองค่ะสำหรับนะคะความยาวของเล่มที่ 1 ตรงนี้ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 14 เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขอให้ตั้งก่อนเพราะว่าค่อนข้างยาวนิดนึงค่ะ มีความยาวอยู่ที่ 14.2 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว และด้ามอยู่ที่ 7.9 นิ้วค่ะ และสำหรับเหล็กงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ก็จะมี 1 ด้านค่ะที่มีรอยเส้นนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของตลับลูกปืนเยอรมันนะ แต่ด้านนี้ไม่มีนะคะ ตรงนี้ก็มาแบ่งปันกันในราคา 1,200 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าสามารถนะใช้งานหนักใช้งานจริงได้นะวันนี้มาพร้อมกับด้ามที่ไซส์ยาวขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ ตรงนี้ให้รับน้ำหนักกับมีดได้นั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 2 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 ของเราค่ะ ที่เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF นะคะ เล่มนี้ก็จะมีเป็นรอยเส้นนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของตลับลูกปืนเยอรมัน แต่ด้านนี้ไม่มีค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 14.5 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วและด้าม 7.9 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันในราคา 1,200 บาทนั่นเองค่ะสำหรับสันของเราตรงนี้นะคะจะตีไล่ปลายบางนะคะ ตรงนี้จะไล่ไปนะคะความ เขาเรียกว่าความหนาของสันนั่นเองค่ะ ก็จะไล่ปลายบางนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า สันหนาไล่ปลายบางค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 3 กันได้เลยค่ะ แต่สำหรับงานเล่มที่ 3 ตรงนี้เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF เช่นกันค่ะ แต่เล่มนี้ไม่มีรอยเส้นนะคะ เพราะว่าเป็นเหล็กตลับลูกปืนวงข้างนอกนั่นเองค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 12.7 นิ้วค่ะ สันหนา 5 มิล กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วและด้าม 7.9 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันในราคา 1,100 บาทถ้วนค่ะ ราคานี้ส่งให้ฟรีนะคะ ทุกๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ห่างไกล ไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ และทางร้านเรายังมีในส่วนของการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนทางร้านเรามีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ ก็จะบวกเพิ่มเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับ PPFC ท่านใดนะคะ ที่วันนี้เรามีด้ามให้พร้อมใช้งานแล้ว PPFC ท่านใดที่ต้องการอยากจะได้ในส่วนของฝัก PVC ทางร้านเราไม่มีแถมให้นะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ แต่สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ สามารถเพิ่มฝัก PVC ได้เพียงได้นะคะ ได้ในราคาเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ ตรงนี้สำหรับฝัก PVC ของเราค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 13.4 นิ้วค่ะ สันหนา 5 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วและด้าม 7.9 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันในราคา 1,100 บาทนั่นเองค่ะ ราคานี้บอกเลยนะคะว่าคุ้มจริงๆค่ะ เพราะว่ามีดของเราสามารถใช้งานหนักใช้งานอเนกประสงค์ได้หมดเลย หรือว่าจะเป็นมีดพกพา มีดเดินป่า มีดแคมป์ได้หมดค่ะ ทรงสวยๆ และก็รับประกันงานมีดทุกเล่มค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 5 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ตรงนี้จะเป็นเหล็กแหนบร่องนะคะ ด้านหนึ่งก็จะมีเป็นร่องของเหล็กแหนบเลยนะ อีกด้านหนึ่งจะไม่มีค่ะ ตรงนี้ก็จะน้ำหนักค่อนข้างดี แล้วก็สามารถใช้งานหนักๆได้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่บอกว่าต้องฟันไม้ใหญ่ๆ หรือว่าทำงานหนักๆจริงๆ บอกเลยนะคะว่าสำหรับงานเหล็กแหนบร่องของเราหรือว่างานมีดชุดนี้สามารถใช้ได้สะดวกสบายกันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ตรงนี้ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 9.7 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 3 นิ้ว และด้ามอยู่ที่ 8 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่เป็นไม้เนื้อแข็งปอกคอเหล็กค่ะ แบ่งปันกันในราคา 950 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับเล่มนี้นะคะ เล่มที่ 5 ของเราราคา 950 บาทส่งให้ฟรีค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 6 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ก็จะเป็นไซส์ที่เล็กลงนะคะเพราะว่าเหมาะสำหรับสุภาพสตรีหรือว่าเหมาะสำหรับผู้หญิงได้นะ เพราะว่าบางท่านบอกว่าอยากได้มีดอีเนปเพราะว่ามีพี่ FC บอกว่าทำมีดเป็นไซส์ผู้หญิงมาได้ไหมได้นะคะวันนี้จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเหล็กแหนบร่องตรงนี้กับงานเล่มที่ 6 ของเรา ที่มีความยาวของใบอยู่ที่ 8.6 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 2.6 นิ้ว และด้าม 5.9 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันในราคา 850 บาทส่งให้ฟรีค่ะ งานเหล็กแหนบร่องค่ะพี่คะตรงนี้บอกเลยนะคะว่าสามารถใช้งานหนักได้งานจริงได้แล้วก็งานที่ เขาเรียกว่าเหมาะสำหรับทุกโอกาสและก็ทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ตรงนี้มาต่อกันเล่มสุดท้ายท้ายสุดค่ะ เป็นทรงแลมโบหัวตัดนะคะ ตรงนี้เป็นงานเหล็กแหนบค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 13 นิ้วค่ะ สันหนา 9 มิล กว้างอยู่ที่ 2.5 นิ้ว และด้าม 7.9 นิ้วค่ะ เล่มนี้แบ่งปันกันในราคา 800 บาทนั่นเองค่ะ เป็นงานเหล็กแหนบนะคะ ตรงนี้ก็ชอบเล่มไหนอยากชมเล่มไหนเพิ่มเติมก็สามารถ add LINE มาได้ที่เบอร์โทร 064-989-2265 ได้เลย หรือว่าจะเพิ่มเพื่อน add LINE มาได้ หรือว่าจะเข้าไปติดตามในส่วนของ Facebook ค่ะเฌอเบลล์มีดดาบไทย ก็จะมีรูปภาพและก็รายละเอียดมีดแจ้งให้ทราบอย่างละเอียดนั่นเองค่ะสำหรับ คุณลูกค้าหรือว่าพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ ที่คอยมาให้กำลังใจทุกทุกคลิปเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้พี่ๆนะคะ FC ทุกท่านค่ะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ และก็เจริญรุ่งเรืองค่ะ ถูกหวยทุกๆงวดกันด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ขอบคุณเช่นกันค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้กับเฌอเบลมีดดาบไทยและก็พี่ช่างบอยประเสริฐแพรนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ